คือผมเองเนี่ย มีความตั้งใจนะครับในเรื่อง การที่จะดูแลเรื่องการ การปราบปรามยาเสพติดต่อเนื่อง ซึ่งขณะนี้เนี่ยหลังจากผมเกษียณแล้วผมก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด พลตำรวจโทชัยวัฒน์โชติมา ซึ่งผมก็ทำงานกับชัยวัฒน์อยู่ขณะนี้ แล้วก็ผมคิดว่า ถ้าผมมีโอกาสก็อยากจะ อยากจะทำงานในเรื่องของเชิงการปราบปรามยาเสพติด ซึ่ง อยากจะทำต่อเนื่องนะครับ ก็คิดว่าการเข้ามาที่พรรค เพื่อไทยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องที่ผม สามารถที่จะทำงานสารในเรื่องงานของการปราบปรามยาเสพติดได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมคิดผมคิดว่าเช่นนั้นครับ
การจะทำงานปราบปรามยาเสพติดได้ดีนี่ต้องมานั่งตำแหน่งในส่วนของรัฐมนตรีเพื่อจะดูแลตำแหน่ง
คือคือที่ผมผมเรียนเลยนะครับว่าผมเองเนี่ยขณะนี้ผมเป็นแค่ที่ปรึกษานะครับ ที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจโทชัยวัฒน์โชติมา ซึ่งผมก็ผมก็ทำได้นะครับ แต่ว่าจะถามว่าผม ผมคำนึงถึงอะไรมากกว่านี้ที่ผมผมเรียนว่าผมอยากทำอะไรให้บ้านเมืองเท่านั้นเองครับ
ท่านจะต้องเข้ามารับตำแหน่งรองนายกไหม
คือคืออันนี้ก็ก็พูดกันไปนะครับ ส่วนส่วนที่ผมจะเป็นหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยก็ ก็ คือเรียนจากใจจริงเนี่ยผมผมเป็นตำรวจอาชีพ ผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ยเป็นเป็นจุดที่ผมสูงสุดในชีวิตที่ที่ตระกูล <coughs> ตระกูลผมได้รับมานะครับ ส่วนในเรื่องของการทำงานต่อเนื่องให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมอยากจะทำนะครับ ในเรื่องของการเรื่องปัญหาต่างๆของยาเสพติดครับ
เข้ามานี่มีใครชักชวนหรือเปล่าฮะเห็นท่านนายก ชวนให้เข้ามา
เอ่อท่านนายกท่านท่านไม่ได้ชวนผมนะครับ ท่านนายกท่านไม่ได้ชวนผม ผมเองเนี่ยก็มีเพื่อนๆผมซึ่งซึ่ง ซึ่งก็เป็นท่านเป็นสสเนี่ยนะครับ หลายหลายคนก็อยากจะให้ผมเข้ามาช่วยดูแลต่อผมเองก็ก็บอกโอเคยินดีงั้นผมเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคนะครับ แล้วก็ ทำอะไรได้ในส่วนของของงานที่จะช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผมยินดีครับ
และอีกงานหนึ่งก็คืองานเรื่องของการบริหารงานภายในพรรคเพื่อไทยซึ่งยังไม่มีหัวหน้าพรรคอย่างทางการนะคะท่านพร้อมถ้าเกิดว่าถูกรับเลือกเนี่ยพร้อมที่จะมาทำตรงนี้ไหมคะ
ผมไม่พร้อม
หมายถึงว่าถ้าถูกเสนอชื่อให้เป็นหัวหน้านี่คือจะไม่รับ
มาผมไม่พร้อมครับ เพราะเพราะผมผมรู้ตัวผมเองว่าผมผมพร้อมอะไร ผมก็เรียนตรงๆว่าผมถ้าให้ผมปราบเรื่องยาเสพติดให้ดูเรื่องปัญหาชายแดนภาคใต้เสียดีกว่าผมผมพร้อมครับ
ส่วนหนึ่งที่ไม่พร้อมรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคอาจเป็นเพราะว่าอาจจะถูกข้อครหาว่าเป็นพรรคของตระกูลชินวัตรมีส่วนด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ ผมผมดูตัวผมเองครับว่าผมไม่พร้อมแล้วผมก็ผมไม่มีความสามารถพอในเรื่องของทางการเมืองครับ
แบบนี้ ความสามารถเพียงพอเรื่องของการบริหารงานใช่ไหมคะ
ผมมีความ ตั้งใจนะครับในเรื่องการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ในเรื่องในเรื่องยาเสพติดในเรื่องความปลอดภัยอันนั้นผมพร้อมครับ ก็คงมีแค่นี้ มีแค่นี้ครับแต่ว่าหัวหน้าพรรคไม่ใช่แน่ครับไม่ใช่แน่ผมผมไม่เอาแน่ครับ
คุณทักษิณเองมีความเชี่ยวชาญทางการเมืองได้ให้คำแนะนำใดๆไหมคะในการที่จะเข้ามาทำงานในพรรคเพื่อไทย
ว่าไงนะครับว่าไงนะครับ
คุณทักษิณเองท่านเองก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางการเมืองท่านให้คำแนะนำไหมคะในการที่เข้ามาทำงาน
ท่านทักษิณผมไม่ได้คุยกับท่านมานานแล้วนะครับผมเรียนแต่ผมไม่ได้คุยกับท่านเลยแต่เพียงแต่ว่าก็ก็สื่อสารกันผ่านทางญาติมาเนี่ยนะครับท่านก็ ท่านก็ ไม่ไม่ได้คุยกับผมครับ
คุณหญิงพจมานเหรอฮะให้คำแนะนำอะไร
เออก็คุยกันครับก็เป็นพี่น้องกันก็คุยกันครับ
แสดงความเป็นห่วงถึงเรื่องการเข้ามาทำงานการเมืองไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วอาจจะต้องถูกโจมตีในเรื่องส่วนตัวบ้างหรือเรื่องอะไรบ้าง
คือถ้าโจมตีในเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมว่ามัน ถ้าเป็นเรื่องที่ ส่วนตัวผมผมไม่มีอะไรนะครับในเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าเป็นเรื่อง เรื่องของการงานถ้าก็จะถูกว่าถูกตำหนิก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ผมเองผมก็บอกว่าผมไม่อยากรับผิดชอบอย่างอื่นผมอยากรับผิดชอบเรื่องการปราบปรามยาเสพติดเท่านั้นครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับคงหมดคำถามนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับ